เย้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ว้าว ว้าว ครับ
ฮัลโหล
มา BUS 7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
เอ้ยสวัสดีครับอลันครับ
สวัสดีครับมาร์คคริสครับ
สวัสดีครับ Khunpol ครับ
สวัสดีครับฮาร์ทครับ สวัสดีครับจินวุคครับ สวัสดีครับไทยครับ สวัสดีครับเน็กครับ
สวัสดีครับน้องโตยครับ
สวัสดีครับ น้องเปอร์ครับ สวัสดีครับพี่ทีครับ สวัสดีครับพี่วสุครับ ครับเดี๋ยวขอเสียงดังๆอีกทีได้ไหม ครับผมก็พวกเรา BUS ทั้งสองคนคิดถึงพวก you มากๆเลยนะฮะแล้วก็ วันนี้เราก็ได้ไปอยู่ด้วยกันแล้ว ทุกคนพร้อมไหมครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยครับทุกคน ผมขอเสียงพี่สาวหน่อยครับผม ถ้าพร้อมแล้วโชว์แรกของพวกเรา แค่น้องชาย
ใครร้องได้ร้องกับพวกเรานะร้องกับพวกเรา
ขอบคุณครับต่อไปแค่ไหนแค่
แค่นั้น
ไหน ขอเสียงให้น้องไลอ้อนหน่อยครับ ชอบกันไหมชอบกันไหม โอ้ยดีใจตายเลยอย่างนี้ ชอบเหมือนกันดิ
ทุกคนนะครับสามารถไปเต้นตามกันได้นะครับ challenge นี้
โอ้เนี่ยเต้นยากมากมั้ง ไหนๆไม่เต้นก็พึมพำได้นะครับทุกคน
เต้นท่านี้ก็ได้ท่ามือมือกด
สอนเต้นเขาสิ
นะ
สอนตรงนี้
พี่วสุสอนเลย
ไม่สอนนี่หรอพี่เน็กสอนเต้นเขาไหม
ไม่เขาให้เขาแกะ
ขออะไรจัดให้หมดจริงๆ
ตอนนี้นะครับผม Liar ก็ออก Dance Performance แล้วก็ไปดูได้ที่ทาดาเลเบลไปแกะได้ไปแกะได้
Yeah. ครับผม แต่ว่า BUSking ครั้งเนี้ยมันคงไม่ได้จบแค่นี้หรอก แต่ก่อนที่จะไปเพลงต่อไปเนี่ย ขอพวกผมพักแป๊บนึง
จิบน้ำไหมจิบน้ำ
ชิมน้ำดีกว่า โดนคนโกหกมันเหนื่อยนะ
โอ้ทำไมอ่ะ ดูสิโกหกจนหัวยุ่งหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออนะฮะมา relax กันก่อนดีกว่า relax ก่อนเข้าเพลงต่อไปจะได้แบบเหมือนกับว่า Liar Liar มันตึงไปหน่อย
Yeah
นะ
จริงมาก
เอาครับทุกคนหากพวกเรากำลังสบายตบมือพลันแปะแปะหากพวกเรากำลังสบายตบมือพลันแปะแปะ
ครับแต่เราถอยนิดนึงดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ทุกคนตกไฟกันอยู่
อ๋อตกไฟอยู่ฮะไม่รอไม่รอ
ไม่ แต่ไม่หล่อฮะ หล่อแล้วเหรออันนี้คือหล่อยัง
อ๋อ หล่อแล้ว อ้าวหล่อแล้วก็ยืนข้างหน้าต่อดิ
อ้าวเฮ้ย
หล่อเลยหล่อเลยหล่อเลย มาครับผมว่าพวกเราบัสน่าจะพร้อมกันแล้ว
พร้อมครับ
ครับผมเพลงต่อไปครับผมใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเฟียครับ
ช่วยร้องนะครับ
Step back step back bro step back ไปต่อไปต่อ
Step back step back step back
Step back step back step back
step back ถอยออกจากเขานิดนึง
อ่า
ฝั่งซ้ายหน่อยได้ไหมครับผมทุกคน
อยู่ฝั่งซ้าย
โอเคครับก็นี่ก็เป็น BUSking ของเราในวันนี้นะครับก็เอาจริงวันนี้อยากจะขอฝากเพลงไกลเพื่อนไกลเพื่อนหน่อยก็วันนี้ก็อยากจะขอฝากเพลง Liar นะครับผมซึ่งเป็นซิงจ๋า อ๋อโทษโทษโทษ ได้ไหมฮะได้นะโอเคก็อยากจะฝาก Liar นะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเราแล้วก็ มันเป็นแบบซิงเกิลที่แบบร้ายๆสำหรับคนร้ายๆครับแต่ถึงผมจะร้ายเท่าไหร่ BEUS ทุกคนก็น่ารักสำหรับผมเสมอนะครับพี่
คนนี้เขาเอาสุดอีกแล้ว
ครับก็ฝากไปดู MV นะครับตอนนี้ก็1 ล้านวิวนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
Thank you so much.
Yeah, for international fans, yeah, we are BUS Because of You I Shine, and our latest single is out now, Liar. So please check it out, please. Thank you.
Yeah. ยังมียังไม่หมดยังไม่หมด
ไม่หมดยังไม่หมด
ของจริงนะวันนี้ 안녕하세요 เผื่อมีแบบว่า BEUS ที่เป็นคนเกาหลีนะคะ 혹시 한국인들 듣고 있는 사람 있으면 저희는 버스라는 그룹이고요. 최근에 Liar라는 신곡으로 다시 돌아왔습니다. 그리고 저희 MV 많이 봐주시고 저희 새로운 노래 많이 들어주세요. 그리고 저희 신곡 Liar는 유튜브 타다 레코드에서 들을 수 있고 독프이밍
เว้ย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 
ไม่ใช่
ค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆพูด
ทุก streaming platform에서 볼 수 있어요
โอเค
อยู่ไทยนานจัด
อยู่นานเกินแล้ว
ครับผมก็ขอบคุณ AIS มากนะครับสำหรับวันนี้ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอ BUS สุดน่ารักของพวกเราทุกๆคนนะครับ
อ่ะ
ครับผมแล้วก็สำหรับในโปรเจกต์หน้าๆของระหว่าง BUS กับ AIS นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับว่าพวกเราจะมีอะไรสนุกๆมาทำด้วยกันอีกแน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
ได้ครับ ซึ่งเอาจริงๆ ก่อนจะจากกันไปวันเนี้ยเราจะลองมาบูมกันแบบว่าบูมแบบ AIS กันทุกคน ยังไงพี่อลันยังไง
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะนับ 7 8 9 นะครับแล้วทุกคนก็จะพูดว่า BUSAIS Hey โอเคนะ
ทุกคนช่วยกันพูดช่วยกันบูมพร้อมกัน
ซ้อมก่อนไหมซ้อมแบบ
ไอตอนนะ
กับอ้วนด้วยมา
มา
ไอสอง 7 8 9
BUSAIS ขอก่อนหน่อยนะฮะ
โอเคโอเค
เราอยากบูมแต่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ขอให้หน้าหล่อ
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะได้ไหมน้องไทย
อะไรนะครับ
ได้ไหมครับได้ไหม
พอได้เสมอครับพี่
โอ้ย
7 8 9
BUSAIS ก่อนไปเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อย มามามาเดี๋ยวนี่ตากล้องพร้อมแล้วนะครับ
ก็ที่ตรังนั่นเลยอ่ะ
โอ้ยบ้านเกิดผมเลยเหรอ
ใครมาจากตังบ้างใครมาจากตังบ้าง
ใครมาจากมีคนมาจากตรัง
มีอยู่มีอยู่
มีเหรอ
ไม่มีด้วยเหรอโอ้โหคนมาเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจโลก
ดีใจมากๆนะที่ได้กลับมาเจอกันอ่ะคิดถึงมากครับ โอเค
ก็นี่มีคนเสนอบอกว่าขออยากร้องภาพเราด้วยกันสักครู่ผมได้ยินเขาตะโกนมาเมื่อกี้
หนึ่งมาฮุกหนึ่ง
ได้จะไปครับ
ต้องมีคนเริ่มใครเปิดดีพี่มาร์คก็ใครมามาเหรอ
ผมว่าให้คอปเปอร์
เปิดนะเปิดไปเปิด
เปิดมา
อะไรฮะ
เข้าภาพเราให้หน่อย
เธอทำให้โลกนี้ไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนมุมมองให้ฉันเห็นภาพผ่านตาวันนี้แค่เรานั้นมีกันหันมาเราเจอกันโลกที่จะจางก็เริ่มน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมภาพในแต่ละวันที่เคยเป็นสีขาวดำเริ่มมีสีสันเปลี่ยนไปแค่เรานั้นมีกันหันมาแล้วเจอกันโลกที่เงียบเหงามันก็เริ่มคึกคักขึ้นกว่าเดิมภาพในแต่ละวันที่เคยเป็นสีขาวดำกลายเป็นภาพส
เพราะเธอ
โอเคครับ BUS 7 8 9
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ ครับ Yeah
รักนะครับ บ๊ายบายครับ
Love you รักทุกคนนะครับบ๊ายบาย
มาเจอกันใหม่นะครับ มีโอกาสหน้าครับผม
Love you love you
บ๊ายบาย
กลับบ้านได้ดีนะครับทุกคน
รักนะครับ ครับ
ครับ รักนะครับ
ทุกคน
ขอบคุณที่ทักหากันนะครับ
รักนะครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับไว้เจอกันใหม่
ผมโตเท่าไหร่ผมก็ยังรักนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสุขภาพดีครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไว้มาร้องเพลงให้พี่สาวฟังใหม่นะครับ
คนโกหก สวัสดีครับ สุขภาพรักษาบอกเลยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ไว้เจอกันใหม่